สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเกษตรริมรั้วบ้านกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เอารูปสวยๆของ เนียวไดมอนด์มาให้ชมกันนะคะ เนียวไดมอนด์นี้เป็นกระดาษกุหลาบแบบตัดดอกนะคะ ใบเขาจะมันๆนะคะ สวยแล้วก็นี่ที่หนึ่งปลูกนี้ใบใหญ่มาก เกือบ2 นิ้วเลยนะคะ วันก่อนนี้ได้ทดลองนะคะ วิธี ห่อดอกนะคะ ก่อนที่เขาจะบานนะคะ โดยใช้วิธีโดยการเอา เขาเรียกอะไรนะ โฟมตะข่ายอะค่ะ ที่เขาห่อพวกผลไม้อะค่ะ มาห่อเขาก่อนที่เขาจะบาน ช่วงตอนนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่ก่อนที่เขาจะบานเนี่ย แย้ม ลักษณะนี้เนี่ย มันก็เกือบจะบานแล้วเนาะ มันช้าไปนิดนึง จะต้องให้เขาหุบกว่านี้หน่อย แล้วก็เราห่อเลยนะคะ แล้วก็ผลที่ได้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ดอกใหญ่มากเลย วันก่อนไปวัดแล้วประมาณ3 นิ้วนะคะ แล้วก็หนาแล้วก็อวบขึ้นนะคะ สาเหตุที่ทำให้การห่อเนี่ยส่งผลให้ดอกกุหลาบใหญ่ขึ้น แล้วก็ หนาดูหนา แล้วก็ทรงดอกดูแบบเป็นทรงถ้วยเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่า เป็นเหมือนการบังคับไม่ให้เขาบานแล้วทำให้เขาเนี่ยจะยังคงสะสมอาหาร ไว้ที่ดอกต่อนะคะ ก็เลยทำให้ดอกของเขาใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นขึ้นด้วยนะคะ กลีบต่างๆนะคะ ก็อันนี้ฝากไว้ก่อนจะเข้าเรื่องของเราที่เราจะไปดูมอญพระนามจุฬาลงกรณ์กันนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาหนึ่งลงคลิปใหม่ๆนะ กุหลาบมอญ พระนามจุฬาลงกรณ์นะคะ หรือกุหลาบมอญ จุฬาลงกรณ์1กุหลาบมอญจุฬาลงกรณ์ ไร้หนาม กุหลาบมอญพระนามจุฬาลงกรณ์1อันนี้นะคะก็เป็น ชื่อกุหลาบนะคะ ชนิดหนึ่งนะคะ ที่จัดอยู่ในกลุ่มกุหลาบมอญที่หนึ่งเคยเอามาเล่าให้ฟังมีทั้งหมด5มอญที่หนึ่งรู้จักนะ วันนี้ก็เอามาลงใหม่นะคะ ฉลองที่นาง บาน1ดอกของปีนี้ปีแรกและดอกเดียวด้วยนะคะ จัดเป็น Rosa hybrid นะคะ หรือกุหลาบตัดดอกเนาะ ถ้าเกิดภาษาอังกฤษก็คือ Chulalonkorn rose นะคะ กุหลาบพระนามาภิไธยจุฬาลงกรณ์มีหลักฐานปรากฏเป็นบันทึกในพระราชหัตถเลขา พระราชนิพนธ์ไกลบ้านว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ ผู้ปลูกกุหลาบชาวเยอรมันนำเข้ามานะคะ เพื่อทูลเกล้าถวาย กุหลาบพันธุ์นี้นะคะ และได้พระราชทานชื่อ เรียกตามที่กราบบังคมทูลขอเป็นภาษาอังกฤษว่า King of Siam และได้พระราชทานให้พระชายา เจ้าดารารัศมีนำไปปลูกที่พระตำหนักดาราภิรมย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นจึงเรียกกันต่อมาว่ากุหลาบจุฬาลงกรณ์เป็นกุหลาบมอญสีชมพูนะคะ เข้มต้นเป็นพุ่ม ออกดอกเดี่ยว ชูช่อสง่าสวยงามกิ่งก้านมี ลักษณะพิเศษคือไม่มีหนามนะคะ แต่ว่าตรงใบนะคะมีหนามนะ เป็นหนามเล็กๆนะคะ แล้วก็ตรง ก้านดอกก็มีหนามเล็กๆเช่นกันนะคะ ขนาดดอกนะคะ เมื่อบานเต็มที่เนี่ยอยู่ประมาณ2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วนะคะ ที่บ้านที่หนึ่งปลูกนะคะ เขาชอบอากาศหนาวค่ะ แล้วก็มักจะออกแค่ฤดูหนาวฤดูเดียวนะคะ ฤดูอื่นที่บ้านไม่ออกเลยค่ะ โรคที่เป็นนะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีไดแบ็กนะคะ อันนี้เป็นบ่อยนะคะ แล้วก็ โรคอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ แล้วก็มีหนอนบ้างนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถามว่าเลี้ยงยากไหม ถ้าไม่สนใจเรื่องดอกว่าออกบ่อยไหมนะคะ ก็ถือว่าเลี้ยงไม่ยากค่ะ เพราะว่าต้นนี้นะหนึ่งปลูกมาเกือบ2 ปีแล้วนะคะ ไม่สิไม่2 ปีแล้ว เกือบ3 ปีแล้วต้นนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ตายนะคะ แล้วก็ยังอยู่มาถึงปัจจุบันแล้วก็ต้นสูงประมาณเกือบ2 เมตรนะคะ กิ่งเขาอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าหนึ่งหลบไว้อยู่ใต้ชายคาบ้านนะคะ ไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่นะคะ น้ำก็ลดบ้างวันเว้นวันนะคะ ก็ไม่ได้ลดทุกวัน เพราะว่าเขาเสี่ยงต่อไดแบ็กสูงนะคะ ขนาดดอกเนี่ยค่ะ คอดอกใหญ่มากนะคะ พอๆกับเนียไดมอนด์เลยนะคะ ความหอมก็พอๆกันนะคะ แต่ข้อดีของเขาก็คือเขาไม่มีหนามตามก้านนะคะ ให้แบบ อันตรายถ้าเกิดปลูกในบ้านที่มีเด็กเล็กอะไรเงี้ยก็ไม่อันตรายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่มีหนามนะคะ ให้เกี่ยวเราเนาะ ก็ สูงประมาณตอนนี้นะคะ ก็สูงเยอะเลยนะคะ แต่มีไม่กิ่งมากไม่มากนะคะ แล้วก็ระยะเวลาบานของดอกก็อยู่ประมาณ 3-4 วันนะคะ นี่ขนาดเหี่ยวแล้วนะคะ ก็ยังแบบ กลีบดอกก็ยังคงติดอยู่ที่ฐานดอกอยู่นะคะ ค่อนข้างเหนียวแน่นเลยนะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้เขาก็ไม่กลีบเขาก็ไม่ได้ร่วงนะคะ เขาก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ คาก้านดอกคาฐานดอกเขาอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ ใบแท้ก็มีประมาณ5ใบ6ใบ หรือ5ใบ5ใบนะคะ ใบแท้มี5ใบค่ะ ลักษณะแบบเหมือนรูป ไข่เนาะวงรี ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะลองปลูกก็ลองหามาดูกันได้นะคะ บางคนนี้อาจจะ แม่ค้าบางคนอาจจะเรียกเป็นมอญจุฬาภรณ์ก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆไม่มีนะคะ มอญจุฬาภรณ์เท่าที่ทราบนะคะ มีมอญจุฬาลงกรณ์หรือมอญพระนามจุฬาลงกรณ์นี่แหละค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ลองไปหามาปลูกกันดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับกุหลาบนะคะ ว่าของตัวเองเป็นโรคอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับกุหลาบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะคะ หรือให้คำแนะนำหรือติชมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ ส่วนใครที่จะส่งรูปนะคะ ให้หนึ่งดูนะ ว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าก็ไปส่งได้ที่เพจเกษตรริมรั้วบ้านได้นะคะ ถ้าหนึ่งมีเวลาหนึ่งจะรีบมาตอบนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ